แล้วเมื่อคืน600,000กว่าพี่น้องเหยียบ700,000กับทองคำหนักอีก5 บาทอยู่โคราช
เมื่อคืนนี่นะ
จ้า
บาสบัตรไปตีมวยวะ
แมน
กับงานเพลง
หอบฝันมาหลังหานของหนูกับมีซิงเกิลใหม่คือกับ
ของเจ้าซิงเกิลนี้อย่าง
หอบหมาเลียนอ้อมบ้าน หอบเอาหมาน้อยแล้วกะเลียนอ้อมบ้าน
เมื่อนี้ลูกสาวหลาบ่ได้อยู่น้ำพี่น้องบ่ได้อยู่ล่ำฉากบ่ได้อยู่ล่ำจนแกงไปหยังวันนี้สิไปเขาใส่เสียงมืออื่นครับกับงานเพลงใหม่ เป็นผลงานเพลงที่เกี่ยวกับผู้สาวสำน้อยมีความหัก ซื้องานเพลงหยังก็ลูกหลา
เหลือเขาสาอายค่ะ
เอาคือว่าจังสัน
เอา
เฮาก็สวยอยู่ไหม
เห็นไหมครับ
เดี๋ยว ผู้บ่าวเขาให้โซ่หดนะคะเขามันเป็นเด็กหน่อยกับโบโลเนาะค่ะ
อยู่
น้ำของหัวของไปอยู่กับทุ่งหน้า
เอา ต่อกดกันมาคือแมงเมามาแต่ใส่อีก
เอานี่บอกเวทีบ่นี่
ถ้าพุ่นหอบกันมาหลังห้าน
ทางนี้เลย
ทางนี้หอบกันขึ้นห้าน
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดมหากาฬสินธุ์
โอ้ย มหากาฬสินธุ์จะได้มหาสารคาม
เออ
อ๋อ
เอานั่งถ่ายอยู่หันสักวันนั่งถ่ายอยู่หันสักวันประเทศนี่ เออแม่นหยังเอาเป็นสรุปแล้วผู้ใดเห็นหูผู้ใดผู้จูงไปกันเลย
นักแล้วหลังพ่อกันเลย
พาลูกพาผัวมาหาเงินเสด็จ
หาอยู่ให้กินเอาเดี๋ยวจะให้ลูกสาวหลานฝากกันสองเพลงสักวันอาจารย์แม็กกี้กับน้องกอมนั่งถ่ายอยู่หันจะน้อยสักแล้ว
ให้นั่งทานดิ
เออ
โอ๊ยครับผมโอเค
เล่นก็ได้เด้อค่ะเด้อ
บอกไง
ที่แรก
กับงานเพลงนี้ครับพี่น้องครับ คอยทาง ที่นางรอ
ใช่แท้
เอาบ่ทันได้รับอยู่แหม ให้เกินจะได้สักวันไม่เราเห็นว่าก็ได้ อาจารย์เอาพาพี่น้องมวนซืน
ขออนุญาตลงศูนย์นะคะเด้อ ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำลอง มาวอน
แล้วก็ล่ะเสียงแบบไหนก็
เสียงปานคนใหญ่เสียงจะเป็นสาว
ม่วนวะ
แม่น
ฝากลูกหลานในเด้อแม่ หลานมาลำเมื่อนี้
เขาว่ากันถึงเลขหลาย
ฮะ
เขาว่ากันถึงเลขหลาย
ที่
แต่ว่าเขาบ่เต็ม
และอย่าให้หนูเด้อตั้งตี
แฟนคลับเขาสิเบิ่งแหม่
ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา
252ใจบ่เต็ม
หวังเป็นดาวในใจแฟนทั่วแดน ให้ชูคำและในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำย้อนใจมัก และแม้นสิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟนบ่ลาลา รู้ตัว บาง อย่าให้พร รัตนาพร โอ้ย สิพา
พูดแล้ว
เจ้า
ไปมุมพูดหมดแล้วเนาะ
เอามาแล้วหางเชียงบาทเนี่ย
มีงานพรซอยกันค่ะ
เวทีเขาถือว่าหาติ
เอาข้างในโยนเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนพรซอยกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะให้มาเท่าใดขอให้ไปเทพไปหลายกว่าที่มากกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ
ร่วง
เมื่อสินิ้วรัตนาพรขออ่อนไว้แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้
หาเงินเท่าไหร่ดาบ
เด่งดัง ให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาพ่อแฟนจ้าอย่าลืมไม่ห่างไกลพ่อเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตามนาคริสผู้เขียนสอนลำสิ่งทั้งสอนห้องกับใส่แขนสมมาแม่ได้เรียนอ้อดังทักษิณใจในลำหากินสมเรียนกับคนได้ สิทธิ์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ตรง สิทธิ์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ตรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเมื่อใต้ผู้ซอยเองคือเห็นแจกเปิดทางนอนที่ว่ามอง กับดังทองพอประคองของมาได้ อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำนั้นเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำนั้นเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยกันอย่าลืมใจ ให้กายและใจทนสู้ความฝันของลูกเป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่ละลางขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองรางวัลใหญ่ให้มาเถอะถึงลำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนะให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้พันนังก็ให้ได้เงินเหลือใจดอกสู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนช ให้สุขกายสบายล้น ให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวรู้มาลักอีกทีรัตนาพรบอกความยินดีรัตนาพรบอกความยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าเอาห่วงหาเด้อลงมาจะพัดใหญ่อย่าลืมลงหวยยังพอตั้งใจแฟนบ่มีสิทธิ์ขอบคุณค่ะ เอาเด้อแดนเซอร์เอาเด้ออย่าสิยุ่งหลายเด้อเวทีมันสิหัก
นายหางเคียงขนาดนี้มามวนแท้
ขอบคุณค่ะ
เอาสอยแต่แม่สอยแม่หมอลำเสียง
เอามาสอย
มาสอยมาดิ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวจำน้อยหูจักนุ่มโจยมนิ่ง
เขาก็บ่รู้จักอีหลีเนาะ
พอถ้าเขาเปิดจีนสิน
เป็นจังได
โง่ในสายตาเธอ
เพลงพอหนูสิบ่ดังก็ย้อนนี่แหละเนาะ
เฮ้ยแม่ไม่ดังขนาดหนูเอ้ยแม่ประวัติคือเราแม่ไปฉีดยาประวัติ
เฮ็ดหยังเอาหันนั้นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมาหัน
หางเคียง
ยุ่มเวทีว่าซั่นแหม
หางเคียงรุ่นนี้เป็นที่เดิมกับหมองเลย
อ่ะอีหล่าสิไปพักผ่อนแล้วสิเขาใส่เสียงมืออื่นนะครับกับงานใหม่เนาะ
ซิงเกิลใหม่อีก
ซิงเกิล
โอ้คือรับเดียวฉากหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ป้าขนาดพอมาเสียไปพักยังสิขึ้นมาล่ำอยู่น่ะอ่ะล่ำกันล่ำพี่น้องยังสัทธาไทยภาคกับลูกขนาดว่าให้ไปพักเสียงยังเสียเอาอีกอยู่ไหม
เอาว่าเอาอีกตัวไหนอันนี้มีแต่ว่าอีกพวกหนึ่ง
ขันยาสั่นเฝ้าลงไปแต่งตัวสันเสื้อในลูกสาวหลาผู้ขาแน่เดี๋ยวสิกลับขึ้นมาใหม่บ่ให้รับอะไรสิมาเถียงรับอยู่นี่ไหมเนาะปวดพวกเอามาแต่แบบผู้นั่งอยู่แก่แบบนี้นี่
มาพี่เฮากัน
ยกยก
พอที่แล้ววะเอ้า
ได้เวลาออกหากินเท่าแล้ว
กับศิลปินนะครับผู้ที่พิการทางสายตาดูนี่ถือว่ารุ่นบุกเบิกนะครับของรายการแมวล่าพาเพลินกับน้องแม็กกี้สายบอดคีย์บอร์ดสายนิ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็นะ
ผมรอแล้วครับ
สายบอร์ดสายบอร์ดสายนิ่งครับ โอ้ถือก็ว่าผิดก็ว่าผิด
ขอเสียงผู้ถือเลขได้แล้ว ขอเสียงผู้มาถือเลขได้แล้ว
ไม่อย่าง